สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูจอยใน Active Kids สาระการเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัว หน่วยการเปลี่ยนแปลงของโลก เรื่องกลางวันกลางคืน เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เรารู้จักท้องฟ้ากันไปแล้ว ท้องฟ้ามีก้อนเมฆ ดวงดาว พระอาทิตย์ เราจะเห็นพวกเขาเหล่านี้ในเวลาไหนกันบ้าง เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
Day. D A Y day. Night. N I G H T night.
เรามาดูกันซิว่า กลางวันกลางคืนแตกต่างกันอย่างไร กลางวันสว่าง เราต่างทำงาน หัดเขียนหัดอ่าน เบิกบานทุกวัน
Activities. Study. S T U D Y study. Planting trees. P L A N T I N G T R E E S planting trees. Exercise. E X E R C I S E exercise. Go to the beach.
ฟ้ามืดเราหลับ ขยับตัวนอนฝัน มองเห็นพระจันทร์ นั้นคือกลางคืน
Sleep. S L E E P sleep.
Watch fireworks. F I R E W O R K S. Fireworks. Stargaze. S T A R G A Z E. Stargaze.
เด็กๆลองดูซิว่ากิจกรรมต่อไปนี้เป็นกิจกรรมที่ทำในเวลาใด ภาพนี้เกิดขึ้นในเวลา ถูกต้องแล้วค่ะ ภาพนี้เกิดขึ้นในเวลา ถูกต้องแล้วค่ะ ภาพนี้เกิดขึ้นในเวลา ถูกต้องแล้วค่ะ
เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนและทำกิจกรรมกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ